กะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เรามาเบิ่งหวยฮานอย พิเศษ คือรอบพิเศษพี่น้อง อ่าชุดเจาะสองตัว เจาะสองตัว ก็จะได้หกศูนย์ หกสี่หกห้าหกหนึ่ง กะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งพี่น้อง ซ้ายวิ่งซ้ายรูด กะ หกกับเจ็ด รูดหกกับเจ็ด อ่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิก อ่า ถูกใจ กะตามได้ อืม เพื่อเป็นแนวทาง อ่าถ้าชอบ ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้า บ่ชอบกะ ผ่านอ่าเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเพื่อความบันเทิงกะโชคๆมันๆครับ